เคยไหมครับ เวลาเจอแบบสอบถามที่น่าสนใจมากๆ แต่พอเลื่อนลงไปดูความยาวแล้ว โอ้โห ถอดใจเลย วันนี้เราจะมาคุยกันครับว่ามีวิธีแก้ปัญหาสุดคลาสสิกนี้ยังไง ด้วยเทคนิคที่ฉลาดมากๆ ที่ชื่อว่า Multiple Matrix Sampling ครับ ใช่เลยครับ ไอความรู้สึกที่ว่าอยากตอบนะ แต่ไม่ไหวจริง ๆ เวลาเจอแบบสอบถามที่ยาวเป็นหางว่าวเนี่ย แล้วสุดท้ายก็ต้องกดปิดไป เชื่อว่าหลายคนน่าจะเคยเจอกัน ปัญหานี้แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของเรื่องทั้งหมดที่เราจะคุยกันวันนี้ แล้วไอ้แบบสอบถามที่ยาวเกินไปเนี่ยมันไม่ได้แค่ทำให้คนตอบน้อยลงนะครับ ปัญหามันลึกกว่านั้นเยอะเลย อย่างแรกเลยคือคนตอบจะเริ่มล้า พอเหนื่อยคำตอบก็อาจจะเริ่มมั่ว หรือตอบแบบขอไปที ข้อมูลที่ได้มาก็อาจจะไม่ถูกต้อง และที่น่ากลัวกว่านั้น คือปัญหาที่ซ่อนอยู่ที่เรียกว่า common method bias ชื่ออาจจะดูวิชาการหน่อยนะครับ แต่พูดง่ายๆก็คือ ตัวแบบสอบถามของเราเองนั่นแหละครับ ที่ดันไปชี้นำคำตอบแบบไม่รู้ตัวทำให้ข้อมูลที่ได้มามันเพี้ยนไปจากความเป็นจริง เอาละครับ นี่คือแผนการเดินทางของเราในวันนี้ เราจะเริ่มจากตัวปัญหา แล้วไปทำความรู้จักกับพระเอกของเราที่ชื่อว่า Multiple Matrix Sampling หรือ MMS จากนั้นมาดูกันว่ามันทำงานยังไง มีข้อดีข้อเสียอะไรบ้าง แล้วไปดูเคสจริงกัน ก่อนจะปิดท้ายว่าทั้งหมดนี้มันสำคัญยังไงครับ ไปกันที่ส่วนแรกเลยนะครับ ปัญหาโลกแตกของคนทำวิจัยเลยก็ว่าได้ คือยิ่งเราอยากรู้เยอะคำถามก็ยิ่งเยอะ แต่พอคำถามเยอะเกินไป คนตอบกลับน้อยลงซะงั้น มันเป็นภาวะที่แบบกลืนไม่เข้าคายไม่ออกจริง ๆ ครับ ทีนี้เรามาขยี้ไอ้เจ้าปัญหาที่ชื่อ Common Method Bias หรือ ซี เอ็ม บี กันอีกหน่อยนะครับ ลองนึกภาพตามนะ มันคือความคลาดเคลื่อนที่ไม่ได้เกิดจากคนตอบ แต่เกิดจากวิธีที่เราถามนี่แหละครับ ที่มันดันไปส่งผลกับคำตอบซะเอง แทนที่เราจะได้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องที่อยากศึกษาจริง ๆ กลายเป็นว่าเราได้ผลที่ปนเปื้อนมาจากเครื่องมือวัดผลของเรา พูดง่ายๆคือ เครื่องมือเรานี่แหละที่ทำผลเพี้ยน และคำถามใหญ่เลยก็คือ แล้วเราจะทำยังไงล่ะ จะเก็บข้อมูลให้ได้ครบถ้วน โดยที่คนตอบไม่เบื่อ ไม่ล้า ไม่เทเราไปซะก่อน มันมีทางออกไหม มีสิครับ และนี่คือการเปิดตัวพระเอกของเราในวันนี้ Multiple Matrix Sampling หรือที่เราจะเรียกสั้นๆว่า MMS นี่แหละครับ ทางออกของเรื่องนี้ MMS มันคืออะไรกันแน่ จริง ๆ แล้วหลักการของมันง่ายจนน่าตกใจเลยครับ คือแทนที่เราจะส่งแบบสอบถามยาวๆ หนึ่งชุดให้ทุกคนทำเหมือนกันหมด เราแค่หั่นมันออกเป็นชิ้นเล็ก ๆ ครับ เป็นชุดคำถามย่อยๆ หรือที่เขาเรียกว่า booklets แล้วก็สุ่มแจกให้คนละชุด แค่นั้นเลย และจะบอกว่าเทคนิคนี้ไม่ใช่ของใหม่แกะกล่องนะครับ จริง ๆ แล้วมีมานานมากแล้วตั้งแต่ยุค หนึ่งเก้าห้าศูนย์ โน่นเลย คนที่คิดค้นก็คือ Turnbull Ebel และ Lord ซึ่งตอนแรกเขาเอาไว้ใช้กับการทดสอบทางการศึกษาที่มันใหญ่มากๆ และทุกวันนี้มันก็ถูกเอามาปรับใช้ในงานวิจัยทางสังคมศาสตร์กันอย่างแพร่หลายเลยครับ เพื่อให้ได้ข้อมูลที่ดีขึ้น เอาล่ะครับ ทีนี้มาดูหลักการทำงานของมันกันดีกว่า ว่าเบื้องหลังไอเดียเจ๋งๆ นี้มันทำงานยังไง ผมชอบเปรียบเทียบว่ามันเหมือนกับ tasting menu ในร้านอาหารหรูๆเลยครับ หัวใจของมันมีแค่ สาม อย่างเท่านั้นเองครับ หนึ่ง. หั่นแบบสอบถามออกเป็นชุดย่อยๆ หรือ booklets สอง. จัดคำถามลงไปในแต่ละชุด และ สาม. อันนี้สำคัญมาก คือการใส่คำถามร่วมหรือ common items เอาไว้ เพื่อให้มันทำหน้าที่เหมือนกาว คอยเชื่อมทุกชุดย่อยเข้าไว้ด้วยกัน เห็นภาพไหมครับ มันเหมือนกับว่าแทนที่เราจะบังคับให้แขกทุกคนในร้านต้องกินอาหารชุดใหญ่ ร้อย คอร์ส เราเปลี่ยนเป็นให้แต่ละโต๊ะได้ลองชิมอาหารคนละเซตแทน สุดท้ายแล้วเชฟก็ได้feedback ครบทุกเมนู โดยที่ไม่มีแขกคนไหนต้องจุกจนกินไม่ไหว นี่แหละครับ MMS อ่ะ มาดูตัวเลขกันบ้าง จะได้เห็นภาพชัดขึ้น สมมุตินะครับว่าเรามีแบบสอบถาม สามร้อย ข้อ แล้วมีกลุ่มตัวอย่าง เก้าร้อย คน แทนที่จะให้ เก้าร้อย คนทำ สามร้อย ข้อทั้งหมด เราก็แบ่งแบบสอบถามเป็น สาม ชุด ชุดละ ร้อย ข้อ แล้วก็ให้คนกลุ่มละ สามร้อย คนทำไปคนละชุด เห็นไหมครับ สุดท้ายแล้วแต่ละคนทำแค่ ร้อย ข้อเอง สบายกว่ากันเยอะ แต่ในภาพรวมเราเก็บข้อมูลได้ครบทั้ง สามร้อย ข้อเลยนะ แน่นอนครับ เหรียญมี สอง ด้านเสมอ เทคนิคนี้มันเจ๋งก็จริง แต่ก็มีข้อจำกัดและเรื่องที่ต้องรู้ก่อนเอาไปใช้เหมือนกัน เรามาดู the fine print หรือข้อควรรู้กันหน่อยดีกว่า หลักๆ เลยก็คือวิธีนี้จะเหมาะกับการดูผลในภาพรวมของกลุ่มนะครับ ไม่เหมาะกับการเอาไปตัดสินคะแนนของใครคนใดคนหนึ่ง แล้วก็การออกแบบมันก็ค่อนข้างซับซ้อนต้องวางแผนดีๆ ความน่าเชื่อถืออาจจะลดลงนิดหน่อยถ้าเทียบกับการทำครบทุกข้อ แล้วบางทีบริบทของคำถามที่อยู่ติดกันก็อาจจะส่งผลต่อคำตอบได้ แล้วก็มีความท้าทายที่น่าสนใจมากอย่างหนึ่งของ MMS ครับ คือการจัดการกับข้อมูลที่ตั้งใจทำให้มันหายไป หรือ missing by design ฟังแล้วดูแปลกๆ ใช่ไหมครับทำให้ข้อมูลหายไปเนี่ยนะ ใช่ครับ นี่คือส่วนหนึ่งของแผนเลย แล้วคำถามก็คือ ข้อมูลมันแหว่งๆ แบบนี้ แล้วเราจะเอาไปวิเคราะห์ได้ยังไง จริงๆ แล้วข้อมูลที่หายไปเนี่ย นักสถิติเขาแบ่งเป็น สาม แบบหลักๆ คือ MCAR MAR แล้วก็ MNAR ความต่างของมันก็คือเหตุผลที่ข้อมูลมันหายไป ซึ่งเป้าหมายสูงสุดของ MMS คือการสร้างข้อมูลที่หายไปแบบ MCAR หรือ Missing Completely at Random ที่แปลว่า การหายไปของมันน่ะเกิดขึ้นแบบสุ่มจริง ๆ ไม่มีแบบแผนอะไรเลย ซึ่งข้อมูลแบบนี้แหละครับที่นักสถิติจัดการได้ง่ายที่สุด เอาละทฤษฎีมาเยอะแล้ว ทีนี้ไปดูของจริงกันบ้างดีกว่าครับ ว่าเวลาเขาเอาไปใช้กันจริง ๆ เนี่ย หน้าตามันเป็นยังไง นี่เป็นเคสตัวอย่างจากงานวิจัยของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เลยครับ เขาศึกษาเรื่องการพัฒนาความเป็นพลเมืองของนักศึกษา ซึ่งโอ้โห เรื่องนี้มันซับซ้อนมากนะ มีหลายมิติที่ต้องวัด ถ้าจะสร้างแบบสอบถามให้ครบทุกเรื่อง มันจะกลายเป็นแบบสอบถามยักษ์ทันที ซึ่งแทบเป็นไปไม่ได้เลยที่คนจะตอบจนจบ MMS ก็เลยเข้ามาเป็นพระเอกในงานนี้ครับ อ่ะ สไลด์นี้อาจจะดูตาลายนิดนึงนะครับ แต่อย่าเพิ่งตกใจ หลักการมันง่ายมาก ดูภาพทางซ้ายก่อนนะครับ อันนี้มันเหมือนพิมพ์เขียวของนักวิจัยที่เขาวางแผนไว้เลยว่า จะเอาคำถามข้อไหนไปไว้ในชุดไหนบ้าง ส่วนภาพขวาคือข้อมูลที่เก็บกลับมาได้จริง ๆ เห็นช่องว่างๆเต็มไปหมดนั่นไหมครับ นั่นแหละครับ คือข้อมูลที่ตั้งใจทำให้หายไปอย่างที่เราคุยกันเมื่อกี้เลย มาถึงช่วงท้ายกันแล้วนะครับ แล้วทำไมทั้งหมดที่เราคุยกันมาถึงสำคัญคำตอบง่ายๆเลยครับ เพราะมันทำให้เราได้ข้อมูลที่ดีขึ้น ซึ่งก็นำไปสู่ความเข้าใจที่ลึกซึ้งขึ้นนั่นเอง สรุปก็คือพลังของ MMS เนี่ย มันแก้ปัญหาแบบสอบถามยาวๆ ได้อยู่หมัดเลยทำให้เราได้ข้อมูลที่มีคุณภาพสูงขึ้นทำให้นักวิจัยถามคำถามได้ครอบคลุมเรื่องที่อยากรู้มากขึ้น และที่สำคัญคือ บางทีมันอาจจะให้ผลการวิเคราะห์ที่แม่นยำกว่าการทนใช้ข้อมูล จากแบบสอบถามยาวๆ ที่คนตอบแบบลวกๆด้วยซ้ำไป ยิ่งไปกว่านั้นสำหรับการวิเคราะห์สถิติขั้นสูงอย่าง SEM หรือโมเดลสมการโครงสร้าง ที่ต้องดูความสัมพันธ์ของตัวแปรเยอะๆ เทคนิคนี้ถือว่ามีประสิทธิภาพสุดๆ ไปเลยครับ สุดท้ายนี้อยากจะขอทิ้งคำถามไว้ให้คิดกันเล่นๆนะครับว่า ในเมื่อเราค้นพบวิธีที่จะได้คำตอบที่ดีขึ้น จากการถามคำถามที่น้อยลงได้แล้ว ลองจินตนาการดูสิครับว่า ยังมีปัญหาการวิจัยอื่นๆ อีกไหม ที่เคยดูเหมือนว่าเป็นไปไม่ได้ แต่จริงๆ แล้วอาจจะรอแค่ให้เราเจอวิธีแก้ที่ฉลาดฉลาดแบบนี้อยู่